สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือพาราพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดราศีพฤษภในเดือน พฤษภาคมพ.ศ. 2565 นะครับผมก็ เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ ใบนี้ครับ Knight of Swords นะครับผม Knight of Swords นะครับผมก็เป็นไพ่ที่ บางคนจะบอกว่าเฮ้ยไพ่ Knight of Swords มันไพ่รุนแรงไพ่ไม่ดี มันมีดีนะครับผมก็ เริ่มจากพื้นดวงก่อนจนไปถึง ดวงของเดือนพฤษภานะครับผมก็ดวงจรนะครับผมดวงจรเดือนพฤษภาคมเน้นเดือนพฤษภาคมเป็นหลักนะครับผมก็ดวงจรเดือนพฤษภาคมนะครับผม ก็เริ่มจากพื้นดวงของเดือนพื้นดวงของชาวราศีพฤษภนะครับผม ชาวราศีพฤษภพื้นดวงเนี่ย ผมจะบอกว่าดาวศุกร์นะครับผมหรือดาววีนัสเทพวีนัสนั่นเองเป็นดาวคุ้มครองนะครับผมคุ้มครอง ราศีพฤษภอยู่เพราะฉะนั้นดาววีนัสหรือดาวศุกร์ดาวแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยหรือเป็นดาวที่ หลายคนนะครับคงรู้จักว่าศุกร์เนี่ยมันเป็นดาวศุภเคราะห์ ก็คือศุกร์หรือดาวศุกร์ดาววีนัสคือศุกร์เนี่ยคือมีดาวศุกร์เนี่ย เขาเรียกว่าอย่างหนึ่งทางกรีกเนี่ยจะมีเทพวีนัสเนี่ยคุ้มครองอยู่ดาวคุ้มครองดาวศุกร์อยู่หรือเป็นเทพประจำดาวศุกร์ เพราะดาวศุกร์เนี่ย ถ้าสะกดเป็นภาษาอังกฤษจะเขียนว่าวีนัส นั่นคือดาวศุกร์ก็คือถามว่าเทพแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยของชาวกรีกเทพแห่งความสุขเทพแห่งความงามเทพแห่ง ความ สุขความรื่นรมย์ ของชาวกรีกก็คือเทพวีนัสนั่นเองหรือเทพีอโฟโรไดต์นะครับผม ฉะนั้นเนี่ย ดาวศุกร์หรือว่าวีนัสเนี่ยถ้าเกิดเปรียบเสมือนชาวเทพของชาวฮินดูเนี่ยจะเรียกว่า เราเรียกเป็นแบบนี้ก็ได้นะว่าพระแม่ลักษมี ก็คือเราเรียกอย่างนี้หลายคนคงร้องอ๋อเลยก็คือเป็นเทพที่บันดาลแต่เงินทองความสุขมาให้เพราะฉะนั้น เราจะสังเกตได้เลยว่าส่วนใหญ่แล้วคนที่เกิด คนที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยมักจะไม่ค่อยขาดแคลนเงินมักจะไม่ค่อยลำบากมักจะไม่ค่อย อดอยากแล้งแค้นใดๆเท่าไหร่หรอกเพราะว่าถ้าเกิดคุณที่เป็นชาวราศีพฤษภ อดอยากหรือว่ามีปัญหาเรื่องการเงินหนักๆเอาหนักๆนะก็แสดงว่าคุณเนี่ย เกินเยียวยาแล้วจริงๆหรืออาจจะ เป็นคนที่ ต้องทำอะไรที่มันวิบัติจริงๆหรือบางทีก็ ต้องมีจิตใจหรืออะไรที่มันคดชั่วร้ายจริงๆหรือบางคนก็อาจจะดวงตกจริงๆแล้วเรียกอย่างนี้ดีกว่า เพราะฉะนั้นเรามาพูดถึงพื้นดวงว่า คนที่ เกิดในราศีพฤษภเนี่ย มักจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่า มีวินัยในการใช้เงินหรือเป็นคนที่รู้จักใช้เงิน และอย่างหนึ่งคือคนที่มีวินัยในการใช้เงินและรู้จักใช้เงิน และค่อนข้างเป็นคนมีอารมณ์ขันด้วยบางทีผู้ชายก็มักจะ มีนิสัยแบบผู้ชาย แบบแมนหรืออะไรอย่างนี้หรือบางคนก็อาจจะมีอารมณ์ขันแบบ เราอย่าเรียกว่าเป็นคนแมนดีกว่าเราเรียกว่าเป็นคนโรแมนติกเป็นคนโรแมนติกหรือเป็นคนที่รู้จักใช้ชีวิตผู้หญิงก็จะเป็นคนที่รู้จักใช้ชีวิตเช่นกัน เพราะฉะนั้นคนที่รู้จักใช้ชีวิต รู้จักคำว่าเวลาคืออะไรรู้จักคำว่าเงินทองใช้ยังไงให้เกิดคุณค่าแม้ว่าเขาหรือเธอนั้นจะไม่ได้ร่ำรวยมหาศาลแต่ก็มีความสุขในชีวิต ความสุขในชีวิตเนี่ยถามว่ามันสำคัญมากนะสำหรับเรื่องเงินทองก็คือถ้าคุณมีความสุขในชีวิต เงินจะมาเองเงินจะมาเองแต่ผมไม่ได้แบบว่าให้แบบร่ำรวยร้อยล้านพันล้านอะไรอย่างนี้มันเวอร์ ผมจะบอกว่าความสุขในชีวิต อย่างน้อยที่สุดคือคุณไม่ได้ลำบากในเรื่องของการเงินแล้วคุณมีวินัยในการใช้ชีวิตเช่นบางทีคุณอาจจะ รู้จักว่าไอ้สิ่งเนี้ยอย่างเช่นลดราคา5 ล้านบาทลดราคา10 ล้านบาทลดราคา30 ล้านพวกจะผมไม่พูดชื่อยี่ห้อรถนะแต่ว่าเวลาที่คุณซื้อรถพวกนั้นคุณจะบอกว่าสำหรับเรา จำเป็นเหรอที่ต้องใช้รถแบบนั้น อะไรจำเป็นกว่าสิ่งที่ คุณจะต้องไปซื้อรถเหล่านั้นด้วยคุณอาจจะเอาเงินไปลงทุนใน สิ่งที่มันก่อเกิดจำนวนเงินมากขึ้นเรื่อยๆเช่นคุณเอาเงินไปลงทุนในหุ้นคุณเอาเงินไปลงทุนในเซฟเฮเว่น อะไรประมาณนี้หรือคุณเอาเงินไปซื้ออะไรบางอย่างที่มันจะต่อยอดจำนวนเงินคุณได้มากขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดคุณเอาเงินไปลงทุนในอะไรบางอย่างที่ใช้แล้ว แล้วมันจะสร้างหนี้ให้คุณมากขึ้นเรื่อยๆ นั่นไม่ใช่ราศีพฤษภหรือราศีพฤษภอาจจะมี mindset ที่เสียมาตั้งแต่เกิดก็เพราะอะไรก็เพราะพ่อแม่สอนกันมา อันนี้ก็อาจจะเป็นแบบนี้อย่างเช่นพ่อแม่ของคุณอาจจะรสนิยมไม่ดีเพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่ทำให้ราศีพฤษภดีได้ก็คือรสนิยม ที่ถูกต้องกับ เขาเรียกว่า mindset ที่ถูกต้องก็แล้วกันเราเรียกอย่างนี้แล้วก็อย่างหนึ่งคือวิธีการคิดวิธีชีวิตวิธีการใช้ชีวิตที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นราศีพฤษภก็คืออย่างแรกคือเขาจะไม่ทำอะไรที่มันฝืนธรรมชาติเขาจะทำอะไรที่ตามธรรมชาติคือเป็นคนรู้จักการคิดรู้จักวิธีการ ที่จะ ตามน้ำตามธรรมชาติและเป็นคนที่มีอารมณ์ขันเราจะเรียกอย่างนี้คือการสรุปง่ายๆคือราศีพฤษภเนี่ย เป็นคนที่งก หลายคนจะพูดอย่างนี้นะเป็นคนที่งกแต่เขาเป็นคนรู้จักใช้เงินเราเรียกอย่างนี้ก็ด้วยกันเป็นคนรู้จักใช้เงินบางคนก็อาจจะบอกเฮ้ยต้องคำนวณรับรายจ่ายต้องคำนวณคิด คิดอะไรอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างงู้นว่าเฮ้ยต้องวางแผนในการทำอย่างนู้นทำอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าราศีพฤษภเนี่ย อาชีพที่เหมาะคือโบรกเกอร์นักการเงินนักการธนาคารหรืออาชีพเกี่ยวกับไฟแนนซ์อาชีพเกี่ยวอะไรพวกนี้ที่นักบัญชีก็ได้อาชีพอะไรก็ได้ที่มันต้องเกี่ยวข้องกับการเงินเป็นพิเศษและถ้าเกิดคุณทำงานให้กับธนาคารคุณทำงานให้กับ อะไรบางอย่างที่คุณต้องเป็นลูกจ้างเขาราศีพฤษภอาจจะไม่ใช่ทางออกที่ดีเท่าไหร่ส่วนใหญ่แล้วราศีพฤษภถ้าจะร่ำรวยหรือประสบความสำเร็จอาจจะต้องมานั่งเป็นนายตัวเองหรือเป็นนักลงทุนผมไม่สนับสนุนให้ใครมาเป็นนักลงทุน โดยที่ไม่มีความรู้ใดๆหรือบางทีก็แบบว่ามาเป็นนักลงทุนโดยที่ยัง mindset ไม่ค่อยดีอยู่เพราะฉะนั้นถ้าราศีพฤษภจะมาเป็นนักลงทุนมักจะเป็นนักลงทุนที่ดีได้แต่ไม่ใช่บอกให้มาเป็นนักลงทุนเลยก็อาจจะเป็นนักลงทุนที่ ต้องผ่านการเรียนรู้มาก่อนแต่ผมจะบอกว่ามีแนวโน้มที่เป็นนักลงทุนที่ดีได้ผมพูดอย่างนี้ดีกว่า เพราะฉะนั้นราศีพฤษภจะประสบความสำเร็จอย่างสูง จากการเป็นนักลงทุนและเรื่องความรักก็มักจะประสบความสำเร็จด้วยอย่างเช่นว่าคุณอาจจะไป รักผู้หญิงคนนี้ แต่เดิมทีแล้วคุณเป็นคนที่ รู้จักใช้เงินมาก่อนแต่ถ้าอยู่กับคนรักอยู่กับคนไหนคนรักก็มักจะโชคดีเพราะว่า เท่าไหร่เท่ากันแต่ก็ไม่ใช้เงินแบบตามใจอย่างเช่นว่ารักคนผู้หญิงคนนี้แล้วก็เต็มที่ทุ่มให้กับผู้หญิงคนนี้โดยที่ลืมหูลืมตาก็ไม่ใช่ก็เป็นคนที่ให้เงินหรือว่าให้เขาใช้โดยที่มีเหตุผล อาชีพที่เหมาะอย่างที่บอกไปแล้วว่าเกี่ยวกับการเงินทุกประเภทแล้วก็เกี่ยวกับศิลปะราศีพฤษภค่อนข้างเป็นคนโรแมนติกเป็นคนที่มีศิลปะแล้วก็เป็นคนทำงานศิลปะพวกนี้เก่ง บางคนอาจจะเป็นช่างไม้ก็ได้นะ เป็นช่างแต่งหน้า เป็นดีไซเนอร์เป็น artist เป็นอะไรก็ได้ที่ต้องใช้งาน กับศิลปะหรือเป็นคนที่มีศิลปะในตัวเอง และอีกอย่างหนึ่งผู้หญิงราศีพฤษภผมเห็นมาหลายคนละแต่ผมก็ไม่กล้าพูดว่าทุกคนเพราะถ้าพูดทุกคนเป็นการเหมารวมเพราะฉะนั้นราศีพฤษภเนี่ย ผู้หญิงนะมักจะไม่ชอบพวกน้ำหอมฉุนกึกมักจะชอบอะไรที่มันเป็นน้ำหอมแนวธรรมชาติหรือบางคนอาจจะใช้น้ำมันมะพร้าวทาตัวหรือบางคนก็อาจจะใช้พวกน้ำหอมกลิ่นอ่อนๆหรือกลิ่นที่เป็นธรรมชาตินี่สังเกตนี่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับเราพูดพร่ำมามากพอละเราเอาดวงจรบ้างดีกว่า ก็นี่ก็คือ Knight of Swords นะครับผมจะบอกว่าช่วงนี้ของราศีพฤษภเนี่ยถ้าคุณมีหุ้น ในที่นี้คือคุณถือหุ้นใหญ่นะ หรือบางทีคุณอาจจะเป็นอะไรนะเป็น พวกที่ลงทุนในหุ้นก็ได้หุ้นที่แบบหุ้น IPO หรือหุ้นอะไรที่ หรือบางทีอาจจะเป็นเจ้าของบริษัท แสดงว่าช่วงเนี้ย บริษัทของคุณก็อาจจะเติบโต หรือบางที IPO ของคุณหรือว่าบางทีก็ เขาเรียกว่าการงานของคุณเราเรียกอย่างนี้ดีกว่าอย่าเรียกแบบนี้เลย เราเรียกว่าการงานของคุณจะพุ่งขึ้นดูในช่วงพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว เรียกว่าตอนนี้ดวงคุณกำลังขึ้นถ้าใครที่กำลังมีเกี่ยวข้องกับ ผมไม่รู้จะพูดไงนะ ผมเรียกว่าอะไรบางอย่างของคุณเนี่ยกำลังจะพุ่งขึ้นด้วยความรวดเร็วอย่างไม่เป็นธรรมชาติเราเรียกอย่างนี้ดีกว่าก็คือหมายถึงหุ้นถ้าสมมติคุณถือหุ้นอยู่สัดส่วนของหุ้นของคุณถืออยู่ประมาณสักเกิน 50% เนี่ยหรือจะน้อยกว่านั้นก็ได้แสดงว่ามันกำลังจะพุ่งทะยานขึ้น หรือบางทีอาจจะมีข่าวดีอะไรก็ตามที่ทำให้คุณเนี่ยเตรียมตัวที่จะทำอะไรบางอย่างกับมัน การเปลี่ยนแปลงมาถึงแล้ว เอาเรียกอย่างนี้ดีกว่าแต่ถามว่าจะแม่นมากแม่นน้อยไพ่นี้เป็นแค่ส่วนประกอบบางอย่างเท่านั้น และอย่างหนึ่งคือไพ่ใบนี้ยังตอบโจทย์ได้อีกว่า คุณต้องพยายาม อย่างหนักถ้าบางใบอาจจะตอบได้เลยนะว่ามันคือพยายามน้อยอ่ะ ก็คือเห็นหลัดๆอยู่แล้วว่าชัวร์แต่ไพ่ใบนี้เห็นไหมว่า เป็นอัศวินที่กำลังควบม้ามาด้วยความเร็วสูงและม้าตัวเนี้ยเป็นม้าที่แบบ คุณสังเกตอะไรป่ะ เป็นม้าที่กำลังพุ่งขึ้นมันเป็นม้าที่กำลังควบพุ่งขึ้นน่ะ ก็คือหมายถึงว่าถ้าคุณถืออะไรบางอย่างอาจจะไม่ได้หุ้นก็ได้นะจะเป็นธุรกิจหรือบางอย่างก็อาจจะเป็นการลงทุนใน safe haven เนี่ยผมสนับสนุนมากเลยนะ แต่ผมไม่สนับสนุนดีกว่าผมไม่ใบ้แต่ safe haven คุณคงรู้นะว่าคืออะไรผมก็ไม่พูดมากแต่ว่า เนี่ยก็คือมันอาจจะพุ่งขึ้นสูงมาก มันอาจจะพุ่งขึ้นสูงมากแล้วก็คุณถือดาบถือ คุณควบม้าเนี่ยก็เลย เห็นไหมมันพุ่งขึ้นสูงก็คือหมายถึงว่ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างถ้าคุณเป็นเศรษฐีนะนี่พูดถึงเศรษฐีนะแล้วก็ กำลังควบม้ามาด้วยความเร็วสูงก็คือหมายถึงว่าช่วงนี้คุณต้องคิดให้หนักๆพลิกแพลงอะไรบางอย่างที่แบบว่า ต้องคิดนอกกรอบให้ได้อะเพราะว่าไพ่ใบนี้มันหมายถึงว่ามันจะเกิดเหตุการณ์บางอย่างซึ่ง disrupt ทุกอย่าง ภายในระยะเวลาเร็วๆนี้ซึ่งมันจะเกิดเหตุการณ์แบบสายฟ้าฟาด ในดวงของคุณ มันไม่ใช่ว่าจะ disrupt อะไรบางอย่างในโลกนี้ทั้งหมดแต่มันจะ disrupt อะไรบางอย่างโดยที่ มันจะเกิดกับเฉพาะราศีพฤษภอะแล้วก็ไม่ใช่ทุกคนด้วยเพราะว่าบางคนสมมติว่าคุณเกิดราศีพฤษภ แต่ว่าบางคนเนี่ยมีดวงอื่นๆเข้ามาแทรกเช่นราศีพฤษภลัคนานู้นลัคนานี้ลัคนานั้น เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าคุณเกิดราศีพฤษภแล้วมันมี โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงถ้าดวงแจ็คพอตของคุณมันเปลี่ยนแปลงอ่ะ ก็คือคุณมีราศีพฤษภแล้วดวงอื่นๆเกื้อหนุนด้วยอ่ะ ก็แสดงว่า มันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะไพ่เนี้ยความสามารถของไพ่ใบนี้ก็คือ เกิดการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาของคุณอย่างใหญ่หลวงในทางที่ดีนะแต่คุณต้องพยายามหน่อยสรุปง่ายๆแบบนี้ คุณอาจจะ ขายไม่ดีเลยก็ได้ที่ผ่านมาแต่จู่ๆมันมีอะไรเปี้ยงป้างโดยที่คุณไม่รู้สาเหตุทำให้คุณขายดีขึ้นมาแต่คุณก็ต้องเหนื่อยหน่อย อันนี้พอเก็ตนะครับ ผมอาจจะเย่นเยอะหน่อยหนึ่งแต่ว่าก็อยากจะให้ทุกคนได้เข้าใจว่าผมก็เต็มที่นะ จบไปสำหรับดวงชะตาคนเกิดราศีพฤษภในเดือน พฤษภาคมพ.ศ. 2565แต่เพียงเท่านี้นะครับ ทำนายอย่างอื่นไม่เหนื่อยนะครับผมแต่ทำนายราศีนี่เหนื่อยสุดนะครับผม เพราะว่ามันทำนายยาวสุดผมจะพูดตรงๆเลยทำนายอะไรก็ไม่เหนื่อยถ้าทำนายราศี พอด้นสดตลอดเวลา แล้วมันต้องใช้กระบวนการความคิด ที่แบบว่าต้องพยายามกลั่นกรองความคิดอย่างมาก นะครับผมเพราะไม่มีอะไรให้เป็นแบบว่าเป็นร่างสคริปต์ไม่มีอะไรเลย ต้องเนี่ยดูไพ่แล้วคิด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 ตดตลอดนะครับผม แล้วก็ ประมาณนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมก็สำหรับใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผม ก็ติดต่อ ทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทาระ26 tharush256 ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่างนะครับผม ไลน์ดีทาระ26ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ไลน์ดีทาระ26ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม ก็เข้าใจตรงกันนะครับผมวิธีการทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดสอบถามครูมาผมจะส่งรายละเอียดให้ไปนะครับผมทักกันไปทักมาไม่รู้เรื่องบางทีผมจะเป็นฝ่ายโทรไลน์ไปหาคุณก็ไปได้บางท่านเป็นผู้โชคดีได้รับการโทรไลน์ไปจากผมก็เป็นได้ นะครับผมก็ไม่ต้องตกใจไปก็วิธีเวลาดูผ่านทางโทรไลน์บอกแล้วนะครับผมก็ ให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชที่จริงจังให้กับปัญหาของคุณไปให้เต็มที่นะครับผมเวลาดูให้ทางออนไลน์นะครับผมก็ให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชที่จริงจังให้กับปัญหาของคุณไปมีวิธีหนึ่งคือดูที่สำนักงานมีดูแบบ VIP กับแบบธรรมดาสำนักงาน VIP เป็นการดูแบบลายมือ PC โง่เฮงตัวเลข4อย่างทั้งหมดจุใจแบบ VIP ที่สำนักงานหลายคนมาดูผม ก็พัฒนาชีวิตหลายคนร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี นี่เรื่องจริงนะครับหลายคนแต่คนเหล่านั้นต้องมีพื้นฐานชีวิตมาก่อนผมก็ยอมรับนะครับผมว่าเขาเป็นเศรษฐีอยู่แล้ว แล้วเขาพัฒนาชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นเช่นบางคนมาจากต่างประเทศมีฐานะที่ร่ำรวยเป็นเศรษฐีเมืองจีนบางคนเป็นเศรษฐีจาก อเมริกานะครับผมบินมาจากอเมริกาเป็นเศรษฐีเมืองจีนสิงคโปร์ผมดูให้คนหลายชาติหลายภาษามากมายบางคนชาติที่ผม แบบว่าแปลไม่ได้อะก็คือแบบว่าเป็นผมพูดภาษา สมมติว่าผมพูดภาษาจีนไม่ได้เนี่ยบางทีผมก็มีล่ามนะครับผมไม่ต้องกลัวถ้าเกิดบางคนดูอยู่ต่างประเทศแล้วต้องการเอาคนต่างประเทศมาดูอะไรผมมีล่ามครับหรือบางทีถ้าคุณพูดเป็นคุณก็เป็นล่ามอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมที่มาจากต่างประเทศหรืออะไรยังไงเป็นคนในเมืองไทยก็เป็น CEO เป็นผู้จัดการบางคนที่มีหนี้มาก่อนก็มีบางคนที่ติดลบหนักๆโดยที่ฐานะติดลบนะครับผมก็เชื่อฟังผมตอนนี้ก็เจริญไปหลายคนบางคนก็ไปทำธุรกิจตัวเองมาแล้วก็มีนะครับผมไปทำธุรกิจของตัวเองไปแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับผมแบบ VIP แบบธรรมดาที่สำนักงานก็มีแบบลายมือพี่ซีจำกัดที่1 ชั่วโมงครึ่งนะครับผมส่วนแบบ VIP ก็เต็มที่กันไปเลยส่วนใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่างหนึ่งคือถ้าท่านไม่สะดวกที่จะมาดูแบบ ที่สำนักงานก็แบบออนไลน์ก่อนได้นะครับผมก็ผมจะแนะนำแบบนี้ถ้าสำหรับคนที่ไม่สะดวกมาใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตาม ให้ผมเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่ให้การแจ้งเตือนใหม่ๆก็กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆก็ฝากกดด้วยนะครับผม วันนี้ลาทุกท่านเพียงเท่านี้เชื่อมั่นในการกระทำในสิ่งที่ดีในวันนี้จะส่งผลที่มั่นคงต่อชีวิตของคุณในอนาคตของวันข้างหน้าอย่างแน่นอนวันนี้ลาเป็นเพียงเท่านี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ